นี่คือการวิเคราะห์จาก Bloomberg นะครับ แน่นอนแหละเราทราบดีเรื่องของการหาเสียงของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ไปพูดในงาน Bitcoin สองพันยี่สิบสี่ โคตรกาวนะครับ และแกเป็นคนที่เล่นกับจังหวะจะโคนความรู้สึกของคนได้ดี แกปั่นความกาวของคนได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็วิเคราะห์ถ้ามองไปเราก็มองกลับนะครับ นี่ก็คล้ายๆกับที่เราเคยพูดกันในรายการแหละว่าจริงๆแล้วนักการเมืองก็คือนักการเมืองนะครับ นักการเมืองเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีในการหยิบยกจุดที่มันเป็นจุดบอดจุดอะไรบางอย่างในปมในใจคุณเอามาขยี้เพื่อให้คุณรักเขาหรือว่าเชื่อเขานะครับ แล้วก็ บูมเบิร์กเนี่ยวิเคราะห์ว่านี่แหละคือเกมการเมืองชัดเจนเลยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้อินเอินอะไรกับคริปโตอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ว่าต้องการจะชนะการเลือกตั้งไงก็ขยี้ pain point รัวๆเลยนะครับ เรื่องของการโจมตีนะระบบปัจจุบันมันไม่ดีอย่างไรนะครับบูมเบิร์กวิเคราะห์แบบนี้เลยนะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเลือกที่จะเอาจุดอ่อนของ current system หรือว่าระบบปัจจุบันที่มันไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะมีแกรี่เกนเซอร์อะไรบางอย่างที่รัฐบาลเดโมแครตทำไม่ดีเนี่ยหยิบมาโจมตีหมดเลยนะครับในวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วเอามาเป็นคะแนนเสียงของตัวเอง สิ่งที่เขาทำผมจะไม่ทำแล้วผมจะทำอย่างนี้นะครับเอาใจ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ทำให้ตอนนี้ได้คะแนนเสียงท่วมท้นมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะจริงหรือเปล่านะมันไม่ได้มีความรักคริปโตอยู่จริงๆ แล้วถ้ามาทำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวตอนจบมันจะทำได้ไหมนะแล้วก็ความรู้เองก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนี่อาจจะไปฟังคนอื่น brief มานะอันนี้คือการวิเคราะห์บูมเบิร์กนะไม่ใช่ผม ส่วนหนึ่งก็ก็อาจจะใช่นะคุณจะไปคาดหวังโดนัลด์ทรัมป์เข้าใจบอกชงบล็อกเชนอะไรเยอะแยะขนาดนั้นคงไม่ใช่นะนักการเมืองแล้วผมก็เชื่อว่าไบเดนก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พูดยากนะมันก็ต้องฟังที่ปรึกษามาทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยมันไม่มี choice เลือกเยอะไงนะฮะบางทีสิ่งนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนะหรือว่าคนที่อยู่ในวงการไม่เห็นนะแต่ว่าหลายคนในในในคริปโตก็จะบอกแล้วถ้าไม่เลือกทรัมป์ให้เลือกอะไรให้เลือกกามาล่าเหรอนะฮะที่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าตกลงบิตคอยจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้าทำแบบเดิมเก็บแกรี่ไว้เหมือนเดิมไม่โอนะนะก็คล้ายๆกับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้บูมเบิร์กวิเคราะห์แบบนี้อันนี้ผมคิดเองนะก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะสุดท้ายแล้วคนในวงการเขาก็ก็ดีกว่าไม่ได้ลุ้นอะถูกป่ะก็เลือกอันเดิมมันก็เหมือนเดิมแต่ว่าเลือกอันใหม่มันมีลุ้นว่ามันจะดีขึ้นเอางี้ดีกว่านะครับก็บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรอกแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ดีกว่าได้ไม่ได้ลุ้นอ่ะเออประมาณนั้น